รู้สึกว่าวันอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นวันที่ 25 มีนาใช่ไหมครับ 25 มีนา
เห็นประธานวันนอบอกว่าอาจจะเป็น24หรือไม่รู้ว่า25หรืออาจจะอยู่แถวๆนั้นแหละครับ
ประมาณนี้นะครับทีนี้ปัญหาวันหนึ่งเวลาก็เอาไว้ว่า24ก็25นะครับจะกี่วัน ตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะครับจำนวนวันเนี่ย ฝ่ายค้านต้องการ5วันฝ่ายรัฐบาลต้องการให้2วันและตอนหลังก็เริ่มมีบอกวันเดียวก็พอท่านนายกคนเดียวเนี่ยนะครับซึ่งมันก็มากไปนะครับผมคิดว่าน่าจะไปลงตัวอยู่ที่3วันนะครับเพราะสภายังไงเขาต้องไกล่เกลี่ยกันนะครับคือคุณแม้มีเสียงมากเนี่ยคุณจะไปกินทั้งหมดคนเดียวตามใจคุณมันก็ไม่ได้รัฐบาลจะให้เหลือวันเดียวมันก็น่าเกลียดนะครับและมันเสียหายทำให้เห็นว่ารัฐบาลนี้ไม่มีน้ำยาเลย นะครับคุณกลัวกระทั่งสภาเนี่ยแล้วคุณจะเป็นนักประชาธิปไตยได้ยังไงถ้าไปทำนี้รัฐบาลเสียพรรคเพื่อไทยเสียนะครับผมคิดในสุดก็ต้องปรองดองกันมาอยู่ที่3วันเนี่ยไอ้2วันก็น้อยไปนะครับผมก็เข้าใจอันนี้ผมก็เป็นคนอยู่ในวงการนี้มาตั้งนานแล้วก็ ไปดูประวัติศาสตร์นะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอย่างน้อยที่สุด3วันทั้งนั้นในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญเป็นต้นมาเนี่ย หรือมีประวัติการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอย่างน้อยต้อง3วันนะครับ5วันก็มี7วันก็มี ในสมัยจอมพลป.ที่ด่าท่านว่าเป็นเผด็จการนะครับท่านเปิดอภิปรายถึง7วันนะครับอภิปรายกันจนกระทั่งว่านอนคาสภาละ เนี่ยนั่นเขาก็ถือว่าการอภิปรายเนี่ยก็เป็นโอกาสนะครับอย่าคิดว่ารัฐบาลจะถูกถล่มอันเดียวก็เป็นโอกาสที่รัฐบาลจะได้พูดให้ประชาชนเพราะเมื่อมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย สายตาประชาชนหูประชาชนทั่วประเทศก็จะจับจ้องมองใช่ไหมครับจึงเป็นโอกาสดีนะครับที่รัฐบาลจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจตอนนี้รัฐบาลก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นรองในวงการสื่อสารมวลชนหรือโซเชียลมีเดียนะครับวันวันหนึ่ง100ข่าวเนี่ยด่ารัฐบาลเนี่ย80ที่จะเชียร์รัฐบาลเนี่ยสัก20นะครับ ในสภาพเนี้ยนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดถ้ารัฐบาลคิดเป็นทำเป็นนะครับ ถ้าผมเป็นกุนซือเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นโอกาสดี ที่รัฐบาลจะได้ชี้แจงทั้งหลายเนี่ยและข้อกล่าวหาทั้งหมดคุณดูดิครับเป็นข้อเท็จจริงทั้งนั้นแหละและข้อเท็จจริงนี่มันเถียงได้ ข้อจริงนี่เถียงได้นะครับเพราะว่าประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจตัดสินว่าข้อเท็จจริงไหนน่าเชื่อถือหรือฟังได้ไม่เหมือนศาลเนี่ยถ้าขึ้นศาลเนี่ยศาลก็เป็นผู้ชี้ขาดใช่ไหมครับว่าข้อเท็จจริงฟังได้อย่างนี้ฟังไม่ได้อย่างนี้เพราะศาลนี่เขาให้ฟังข้อเท็จจริง มันอะไรจริงอะไรเท็จศาลก็ไม่ชี้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จนะครับเมื่อคดีขึ้นศาลเนี่ยศาลไม่ได้ชี้ว่าความจริงคืออะไรไม่ได้ชี้ว่าความเท็จคืออะไรแต่ศาลจะบอกว่าข้อเท็จจริงฟังได้ว่ายังไงท่านมึงโกหกกันไปเถอะและศาลเชื่อว่ายังไงก็เป็นไปตามนั้นเพราะในศาลเนี่ยจึงมีคำว่าข้อเท็จจริงไม่มีคำว่าความจริงหรือความเท็จนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในสภาเนี่ยก็เหมือนกัน ข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านเนี่ย เป็นเรื่องข้อเท็จจริงทั้งนั้นที่มีข้อกฎหมายบ้างก็ สนามกอล์ฟอันพายซึ่งอันนี้น่าจะเป็นภาระอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐผมก็ยังไม่แน่ใจว่าพรรคพลังประชารัฐจะวางใครเป็นผู้อภิปรายเรื่องนี้นะครับเพราะถ้าคนอภิปรายไม่เข้าท่าเนี่ยหรือไม่มีข้อมูลที่หนักแน่นพอเนี่ยแทนที่จะได้บวกนะครับก็จะได้ลบได้นะครับการอภิปรายเนี่ยเพราะเป็นการยืนข้อยืนกล่าวหากันต่อหน้าประชาชน ประชาชนเขาฟังอยู่ว่าคุณกล่าวหามีน้ำหนักหรือว่าคุณกล่าวหาเลอะเทอะถ้าคุณกล่าวหาเลอะเทอะคุณก็เสียประชาชนก็ไม่เชื่อมั่นคุณใช่ไหมครับแล้วถ้ารัฐบาลชี้แจงได้ดีตรงใจเนี่ยรัฐบาลก็ได้แต้มประชาชนก็ได้เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับอันถ้าผมเป็นกุนซือเนี่ยผมก็จะบอกว่านี่คือโอกาสดีที่สุดของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับ แล้วอย่าคิดว่าที่ฝ่ายค้านหมายมั่นคาดคั้นว่าเอาให้ตายเนี่ยเพราะว่าหนึ่งอายุน้อยประสบการณ์น้อยเนี่ยคงเหยียบกระทืบจมธรณีแน่ไม่แน่เสมอไปนะครับ
ครับ
ผมอยากจะเรียนว่าคนไทยนี่มีความเบี่ยงเบนทางอารมณ์เนี่ยสองชนิด ซึ่งถ้าเข้าต้องด้วยสองชนิดนี้แล้วเนี่ยผิดก็ถูกถูกก็ผิดได้ หนึ่งความเบี่ยงเบนที่หมั่นไส้ไม่ว่าถูกผิดนะครับถ้าหมั่นไส้แล้วเนี่ยก็เกลียดชังด่าว่า คนไทยเนี่ยถ้าใครทำให้หมั่นไส้นะครับไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนถูกต้องนะก็จะลุมกันด่าเละตุ้มเป๊ะเลยเป็นศัตรูนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนทำให้ผู้หญิงหมั่นไส้เนี่ยมันจะลุมกันด่าเละตุ้มเป๊ะเลยทั้งที่ว่าอาจจะไม่ทำผิดคิดชั่วอะไรเลย อันที่สองถ้าสงสารแล้วก็จะเป็นผู้ที่ดีงามจะรับการอุปการะช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุน เพราะถ้าทำตัวให้คนสงสารได้นะครับไอ้ผิดก็ถูกอย่าว่าถูกเลยจะถูกดีไม่เห็นเลยครับเด็กอายุน้อยๆเนี่ย ไป เก็บขวดเก็บขยะไปขายเอาเงินมาเลี้ยงตายายนะครับซึ่งพิการเนี่ยคนสงสารสงสารแล้วเอาเงินไปบริจาคให้เป็น10 ล้านจนรวยเป็นเศรษฐีไปเลยนี่คือคนไทย ถ้าใช้ลักษณะความเบี่ยงเบนนี้ให้ดีนะครับนายกอุ๊งอิ๊งคราวนี้ไม่ได้เสียเปรียบนะครับ ถ้าใช้ลักษณะเนี่ยถ้าสามารถสร้างความเมตตาสร้างความสงสารใช้อ่อนชนแข็งนะครับเพราะเรื่องนี้ถ้านายกอุ๊งอิ๊งเข้าใจเนี่ยแทนที่จะคิดใช้แข็งชนแข็งแบบพ่อนะครับ ใช้อ่อนชนแข็งครับใช้ความเมตตาความสงสารเข้าไปรับมืออาศัยความจริงความถูกต้องเนี่ย และชี้แจงได้อย่าคิดว่า ท่านไม่เคยเป็นนายกชี้แจงไม่ได้ครับเพราะในสภาเนี่ยไม่เหมือนโต้วาทีนะครับที่โต้กันสดๆเนี่ยเพราะในสภาเนี่ยเมื่อฝ่ายค้านอภิปรายเนี่ยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเขาจะมีกองงานคอยเตรียมคำชี้แจงทั้งข้อเท็จจริงทั้งข้อกฎหมายเขาจะมีคนร่างคำชี้แจงไว้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ส่งให้พอถึงเวลาชี้แจงนายกจะชี้แจงตอนไหนก็แล้วแต่ท่านสมัครใจ ไม่จำเป็นว่าฝ่ายค้านพูดแล้วต้องชี้แจงทันทีไม่ใช่นะครับปล่อยพูดไปดิ พอถึงเวลาจังหวะเหมาะๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเลือกเวลาเรียกว่า prime time คือเวลาที่คนฟังเยอะเช่นสมมุติว่าอภิปรายตั้งแต่เช้านะครับนายกนั่งเฉยไม่ต้องฟังไม่ต้องไปตอบเลยสักคำหนึ่งพอถึงเวลา 3 โมงเย็น 4 โมงเย็นเนี่ยเป็นเวลาที่คน มีเวลามาสนใจฟัง ขอยกมือขึ้นตอบหรือตอน 6 โมงเย็นนะครับที่เขาเรียกว่า prime time เนี่ย อธิบายให้ดีตามที่เขาเตรียมมาให้นะครับ เรียกร้องความสงสารเรียกร้องความเห็นใจเรียกร้อง ให้เห็นเข้าใจสถานการณ์เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายลุกได้นะครับอย่าคิดว่าอ่อนลุกแข็งไม่ได้นะครับอ่อนลุกแข็งได้ไอ้แข็งดิ นั้นคัมภีร์เต๋าเต๊กเก็งยังบอกว่า ไม่มีในบรรดาถ้าปะทะกันนะครับไม่มีอะไรจะหนักหน่วงเข้มแข็งกว่าน้ำภูเขาที่ว่าแข็งน้ำยังแทรกแซะไปได้ทำลายได้เพราะฉะนั้นในคัมภีร์เต๋าเต๊กเก็งเนี่ยจึงสรรเสริญความอ่อน คัมภีร์ไทเก๊กวิชาไทเก๊กเนี่ยก็คือวิชาเอาอ่อนชนะแข็งนะครับวันถ้าใช้วิชาพวกนี้ได้เนี่ยนายกก็จะเอาตัวรอดปลอดภัยได้ท่านไปคิดดูให้ดีว่า ในการอภิปรายครั้งนี้อย่าคิดว่าเป็นอันตรายหรือเขารุมสกรรมนั่นแหละดีแล้วครับให้เขาสร้างความเชื่อกันไปดีครับว่า จะลุมกระทืบนายกเนี่ย เพราะเป็นคนที่อายุน้อยอ่อนหัดเนี่ยเดี๋ยวนะครับ พอพูดจาดีๆคนก็เห็นใจก็สามารถชี้แจงอะไรให้คนเข้าใจได้ก็เป็นผลบวกเป็นฝ่ายลุกทันทีอ่อนลุกแข็งทันที
ครับ
น้ำสามารถจะแทรกภูเขาได้นะครับดังที่ปรากฏในคัมภีร์เต๋าเต๊กเก็งนั่นแหละ
<laughs> อภิปรายหนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอภิปรายหนึ่งพ่วงสอง ก็คืออภิปรายนายกแพทองธารแต่พ่วงบิดาก็คือคุณทักษิณชินวัตรไปด้วย มีคนหวาดเสียวครับพี่ไพศาลครับว่าไปอภิปรายวันที่ 24 25 มีนาเนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือว่า ถ้าเกิดตอนนั้นผลการสอบของอนุกรรมการแพทยสภาเฉพาะกิจ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสอบเรื่องกรณีของชั้น 14 ว่าแพทย์รักษาเป็นไปตามจรรยาวิชาชีพหรือไม่ เพราะว่าเห็นอนุชุดนั้น บอกไว้ว่าจะพยายามสรุปผลจะสรุปสำนวนจะตัดสินให้เสร็จภายในมีนาคมว่างั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันผลมันออกตอนนั้นพอดีพอดีแล้วมีคนหวาดเสียวว่าเรื่องนี้ฝ่ายค้านก็จะได้ข้อมูลไปอภิปรายเพิ่มเติมได้น้ำหนักอันใหญ่หลวงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงแต่ทรงเหมือนกับแบบว่าทรงเหมือนจะมีมูลอยู่นะครับ
การขายเหล้าพ่วงเบียร์นี่ผิดกฎหมายนะครับห้ามขายขายเหล้าก็ขายเหล้าขายเบียร์ก็เบียร์จะเหล้าพ่วงเบียร์ไม่ได้ชั้นใดอภิปรายนายกไปพ่วงพ่อนี่มันไม่ได้มันผิดข้อบังคับ ซึ่งผมเชื่อว่าประธานรัฐสภาประธานสภานะครับจะไม่เปิดโอกาสให้ทำผิดข้อบังคับหรอกครับเพราะถ้าประธานปล่อยให้อภิปรายแบบนั้นนะครับเขาก็ไล่ประธานอีกแล้วเขาก็ด่าประธานอีกแล้วประท้วงกันไม่ต้องอภิปรายหรอกครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านประธานเนี่ยสามารถกำกับการประชุมสภาได้ให้อยู่ในข้อบังคับคือให้จำกัดการอภิปรายอยู่เฉพาะนายกเมื่อคุณขออภิปรายนายกคุณก็อภิปรายนายกไปดิจะไปอภิปราย ขายเหล้าพ่วงเบียร์ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปพาดพิงคุณทักษิณประธานก็ไม่พูดหรอกครับแล้วคุณยังถ้าพอพูดปังเนี่ยไอ้ฝ่ายรัฐบาลก็ยกมือประท้วงเกรียวกราวจนการอภิปรายเนี่ยล่อยก็จืดไปเลยแหละครับแทนที่จะกลายเป็นได้ฟังเนื้อหาการอภิปรายกลายเป็นว่าฟังการประท้วงระหว่างกันซึ่งไม่เป็นแก่นสารเลยถ้าฝ่ายค้านโง่ก็ทำไปดีครับแต่ผมเชื่อฝ่ายค้านนี่เขาฉลาด มันพูดกันไปเอามันได้ เราดูแล้วกันขายเหล้าพ่วงเบียร์ไม่ได้เนี่ยเรื่องนี้อภิปรายลูกพ่วงพ่อมันจะได้ที่ไหนล่ะครับมันผิดข้อบังคับและขืนไปทำเนี่ยการอภิปรายนั้นก็จืดไปเลยนะครับคือประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์จากการฟังคำอภิปรายและคำชี้แจงของรัฐบาลจะมาฟังก็คำแต่ประท้วงกันประท้วงไปประท้วงกันมานายกประท้วง นายขอก็ประท้วงนายกนายคอก็ประท้วงนายขอนายงอก็ประท้วงนายคอและประท้วงกันจนหนักเข้าทั้งชั่วโมงก็มีแต่เรื่องประท้วงทะเลาะกันหนักๆเข้าก็นับองค์ประชุมหนักๆเข้าก็เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับกลายเป็นเรื่องที่ขอเปิดอภิปรายก็สูญเสียไปใช่ไหมครับถ้าฝ่ายค้านโง่ก็เชิญทำดูสิครับ แต่ผมเชื่อฝ่ายค้านนี้เขาฉลาดก็ไม่เอาหรอกครับแต่พูดกันเอามันนะได้เมืองไทยเรามันชอบมันอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้ผมก็เลยมันได้เป็นเหล้าพ่วงเบียร์นี่แหละครับ
อ้าวสุดท้ายประเด็นเรื่องของแดงกับน้ำเงินภูมิใจไทยกับเพื่อไทยตกลงเขาเกี้ยเสียกันต่อรองจบการเจรจากันได้แล้วใครแบกเสลี่ยงให้ใครได้ตกลงกันได้แล้วเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
มันไม่ใช่ระดับประเทศนะระดับโลกก็เป็นอย่างนี้อย่างวันเนี้ย มีอาจารย์ผู้ใหญ่คนนั้นเขียนว่าสหรัฐอเมริกา ไม่มีศัตรูถาวรและไม่มีมิตรถาวร มีแต่ผลประโยชน์ถาวรนะครับเมืองไทยก็เหมือนกัน การเมืองไทยก็ไม่ก็พูดอยู่แล้วนี่ครับไม่มีมิตรถาวรไม่มีศัตรูถาวรมีแต่ผลประโยชน์ถาวร ถ้าเมื่อใดผลประโยชน์ไปกันได้มันก็อยู่กันได้เมื่อใดผลประโยชน์ไปกันไม่ได้มันก็ตีกันเนี่ยไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับวันนี้ นี่ถ้าเขาตกลงผลประโยชน์กันได้เนี่ยมันก็ไปกันได้วันนี้อาการมันออกว่าผลประโยชน์ตกลงกันได้นะครับก็เรื่อง DSI เนี่ยก็ชัดเจนใช่ไหมครับซึ่งจริงๆมันควรจะลงมติไปได้แล้วไม่เห็นจะยากเย็นอะไรเลยตอนนี้ ก็พอเกลี่ยเสียกันได้เนี่ย ก็เลย เลื่อนไป และผมเชื่อว่าถึงวันที่25ดีอะไรก็ไม่ได้ประชุมออกมติอะไรเลยครับก็เลื่อนไปอย่างนี้แต่วันนี้ไอ้พวกที่ อะไรไอ้พวกที่ไอ้ตามเกมไม่ทันเนี่ยยังวุ่นวายกันอยู่ก็เรียกว่าพวกหางลมนะครับก็ยังซัดกันนัวเนียอยู่ไปยื่นคำร้องถอดถอนกันอยู่ไอ้พวกเนี้ยมันก็ทำให้เกิดเป็นกระแสลมใหญ่ขึ้นมาได้อีกเหมือนกัน เช่นวันนี้พวกหนึ่งก็ไปร้องขอให้ถอดถอนสวอยู่นะครับไอ้พวกหนึ่งก็ไปร้องให้ถอดถอนรัฐมนตรีอยู่เนี่ยมันก็จะจุดชนวนต่อไปได้อีกมันยังดับไม่ไฟมันยังไม่ดับสนิทนะครับ แต่ว่าอาศัยการอภิปรายเนี่ยมาคั่นไว้แต่ผลประโยชน์ใหญ่เนี่ยก็น่าจะไปกันได้แล้วนะครับเขาเลยเลื่อนไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เดิมพันสูงแต่มูลฐานความขัดแย้งมันยังไม่ได้แก้นะครับมูลฐานความขัดแย้งนี่มันเยอะเหลือเกินแล้วมันไม่ได้แก้ โดยเฉพาะการช่วงชิงอำนาจรัฐที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งครั้งหน้านี่แหละ ก็เป็นเรื่องใหญ่ วันนี้ก็สามก๊กการเมืองไทยนี่ก็ชัดเจนขึ้นนะครับ เนี่ยมันก็จะรุนแรงมากขึ้นและตรงนี้ก็จะเป็นจุดแตกหักในวันเวลาใดวันเวลาหนึ่งที่ผลประโยชน์ทางการเมืองตกลงก็ไม่ได้ก็แตกหัก